ไป ไปหากินเท่า หาตัวไป เขาคายนะครับ หารุดละ เออปลาลูกพ่อ นี่มาหาหอยที่นี่งางเงาปะ
เออละ เบิ่งว่านี่เบิ่งปลาซิวอ่ะ เขาไปต่อไปต่อขี่กล้วยด้วยเขาต่อก่อน เขาต่อนี่เออ
ไหนตัวไหน
ตัวตัวตัวเล็กๆเนี่ยบิลลี่
ไหนนี่นี่บอกครับนี่
เออตัวเดินขึ้นมาเนี่ยเพชรจรา ตัวเพชรจรานี่ เฟียดเลยล่ะเฟียดเลยจบ
อืม ฮะ
เฟียดเลยสุดยอด นี่อ่าบิลลี่ขึ้นมา เร็ว นี่บิลลี่ตัวน้อย เออเขาเป็นคนเลี้ยงเขาหูอยู่ มาบิลลี่ขึ้นมาลูกขึ้นมา อย่าดื้อดึง ถ้าพ่อ
ครับพบกับรากเหง้าอีสานใต้ครับมื้อนี้มาดักมองครับ หากินเอาไปก้อยใส่มดแดงครับ ใส่ไข่มดแดงครับแซ่บ แต่ว่าสิได้บ่ได้ก็ติดตามเบิ่งเอาครับ สิได้สิได้กุ้งสิได้ปลาซิวหรือสิได้ อิหยังก็บ่รู้คือกันครับตัวนี้ หากินมัน กันดานไฟ ไปก่อนจะเข้า ก็เป็นได้เนาะ เฮ็ดมั่วเฮ็ดซั่วก็ถือได้เด้อเด้อผีบ้าได้แต่ว่าผีบ้าได้อันนี้เด้อ ผีบ้าผีบ้าได้ปลาซิวเด้อเด้อ
มาอ่านบ่เนาะนี่
ฮะ
โซคือบ่
โอ้ยคือคักหลายเด้อเด้อมันแต่บ่รู้กันครับคาดเดาบ่ได้ต้อง
เออ
ต้องเบิ่งกันยาวๆครับประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ ชั่วโมงก็ได้ว่าไปเลยแต่ว่า
มองเบอร์หยังนี่
มองปลาซิวบ่ฮู้เบอร์ครับแต่ว่าความยาวอยู่เมตรยี่สิบ
เมติ
ครับ
เขามีเบอร์บ่ได้นำไหม
มีเบอร์อยู่ครับแต่บ่ฮู้ครับว่าเบอร์หยัง
อืม
ซื้อมาใช้อย่างเดียว
ใส่เลย
เบิ่ง กบห้อง
ผู้บ่าวเห็นหยังครับ
กบห้อง กบห้องครับ
ผู้บ่าวครับเห็นหยังครับ
แนวกินครับผม
กินหยัง
ปลาซิว
ฮะปลาซิวครับ
ปลาซิวเป็นแบบไหนได้
รีบเอา
แก้มบึดแก้มเหล่าขาวครับ
แกมเหล่าขาว
ที่สิบดีกรีครับ
เออได้หลายปะนี่
กำลังกำลังกำลังลงครับ
ยกโชว์ไหนสัน
Very good very good
ฮะ
ไม่ไรครับอุ้ย
ต้องขึ้นอีกต้องขึ้นอีกเดี๋ยว
ใช่ใช่ปะ ใช่ปะ
มันตึงอยู่
อุ้ยมึง อย่าให้มันจบ
เป็นยังไงบ้าง
ไงแน่
นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวบ้านเรานะครับผม ฟ้า
อุ้ยปลาเขาไล่เลยเด้บุญ ปาดหักไรปะ คือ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  หลายหลายหลาย อุ้ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย โอเคครับนี่ ดักมากกับพ่อสมควรแล้วครับได้เวลากูคายขึ้นแล้วครับ ไม่รู้ว่าที่ได้หลายได้น้อยครับมาเบิ่งกันครับ ฝนกันสีมาครับเสียงฟ้าห้องครึมๆอยู่ครับ คุณน่ะพี่น้องเออ บ่แม่นขี่เขียเนี่ยครับบ่แม่นขี่หมูขี่ม้าครับนี่มัน หากินหมาอยู่เด้อครับเห็นแบบนี้หากินหมาอยู่ครับ หากินหมาอยู่เห็นว่า โอ้ยบ่แม่นได้สามโลพุ่นดิเนี่ย พุ่นน่ะ ติดหยังวะปลาใหญ่ด้วยนี่ ปลาซิวตัวนี้มันถือมันก็รุดได้ครับมันรุดแน่สังแน่กับยามัน ว่าเป็นหยังครับให้แต่ว่า คือ มันก็ส่วนส่วนหน่อยมันหลุดส่วนหลายมันยี่ไรอยู่ครับ มันหลุดไปตามภาษาของมัน ยังบ่เหมือนครับ ยังอีกประมาณ สองเมตรผลว่าง เมตรยี่สิบแต่ว่ายังเหลืออีกสองเมตรครับ ครับนี่เลยแค่นี้แหละครับ สำหรับมื้อนี้ครับสำหรับแรกนี่ ประมาณนี้พอดีครับพอกินครับพอดีพอดีอิ่ม อ่าครับ พออย่างไรครับ อันนี้ก็ ดำเนินงานมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ ก็แค่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับบักโยกโลกฟ้าครับ
มาแล้วเจ้าของ เขาดักเกิดเขาดักเกิด
บายบายนะบายบายนะ
ตัวนั้นเอาบิลลี่บิลลี่อีเคตลาอีเต่านี่เขาก็ถือว่า นี่ไอ้
ไงแน่ เอ้าทำไมมาไม่ซื้อไปเสียงเลย ไงแน่